สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ คุณแม่ เอฟ ซี ทางช่องพังน้องฝ้ายทางช่อง YouTube นะคะ น้องฝ้ายอ่าพังน้องฝ้ายนะคะทางเพจน้องฝ้าย เอฟ ซี นะคะทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้แม่ควานพามาชมนะคะ แปลงหญ้าที่เราซื้อไว้และตอนนี้นะคะ เราตัดได้อ่าเกินครึ่งแล้วนะคะ ใกล้จะหมดแล้วนะคะนี่ ก็เป็นสวนหญ้านะคะ ไม่ใหญ่มากนะคะ นี่นะคะคุณแม่จ๋านะคะ นี่นะคะร่องรอยที่เราตัดตัดได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ จนอันที่ตัดก่อนโดนน้ำฝนนะ <laughs> แล้วก็แตกยอดออกแล้วนะคะ ก็วันนี้มาตัดหญ้านะคะ มาตัดหญ้าให้น้องฝ้ายกันนะคะ ก็เลย ได้ถ่ายคลิปให้แม่ๆทุกท่านได้ชมนะคะ ถ้าเราตัดสวนหญ้าแปลงนี้หมดนะคะ ก็คงจะอีก สองสาม วันนะคะ น่าจะประมาณราวๆสามวันนะคะ ก็คงหมดแล้วนะคะนี่มันมันไม่กว้างนะคะ ก็ถึงบริเวณต้น ต้น มะกรูดข้างหลังนี่เองนะคะนี่นะคะ ก็ไม่ไม่เยอะนะคะ เหลือประมาณสามวันก็คงจะหมดนะคะ ก็ตัดให้น้องฝ้ายทานนะคะ วันนี้แม่ควานมาตัดมาตัดไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะแบกใส่รถเข็นนะคะเอาไปให้น้องฝ้ายกันนะคะ ก็เป็นแปลงหญ้าในหมู่บ้านนะคะ ที่น้องฝ้ายเดินผ่านทุกวันเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่นะคะที่เดินไปบนโคกนะคะ ทุกวันนะคะ ก็มาทำคลิปให้คุณแม่ เอฟ ซี นะคะ ได้ชมกันนะคะ ว่าเราได้นำคะแนนจากการไลฟ์สดนะคะ มาซื้อแปลงหญ้าให้น้องฝ้ายได้ทานในทุกๆวันเนาะนะคะหญ้าสวยนะคะหนานะคะ แต่ว่าแปลงไม่ใหญ่นะคะ แปลงเล็กๆนะคะ คงจะประมาณ เกือบเกือบงานได้นะคะ ก็ประมาณหนึ่งงานได้แหละนะคะ ไม่กว้างนะคะ ก็ ปกตินะคะเขาเรียกนะคะหนึ่งพันคะแนนเนาะนะคะ แต่แม่ควานก็ นะคะขอลดหย่อน เพราะว่า ลดหย่อนเข้ามานะคะ ได้สองร้อยคะแนนเนาะนะคะ ก็ต้องเก็บคะแนนนะคะ ไว้ซื้อแปลงหญ้าแปลงอีกต่อไป แต่ ถ้าหากว่ามีคุณแม่ เอฟ ซี ใจดีนะคะ ท่าน สนับสนุนแปลงใหม่นี้มานะคะ ก็จะได้ ซื้อต่อเลยนะคะ เนื่องจากว่าแม่ควานไลฟ์สดก็ได้คะแนนจากปากรด้วยนะคะห้าร้อยคะแนนเมื่อวานเนาะนะแล้วก็ ตอนแรกท่านท่านป้อนผลไม้นะคะห้าร้อยคะแนนนะคะ คุณแม่ เอฟ ซี นะท่านที่จะช่วยแปลงหญ้าเนาะนะคะแต่ท่านบอกว่ารออาทิตย์หน้านะคะ เดี๋ยวท่านจะแจ้งมาอีกทีเนาะถ้าหากได้อย่างไรนะคะ แม่ควานก็จะทำคลิปให้คุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านได้ชมกันนะคะ นี่เป็นแปลงหญ้าที่เราตัดทุกวันสวยนะคะ ต้นสวยมากเลยนะคะนี่แต่ว่าอ่า มัน แปลงไม่ใหญ่นะคะ แปลงไม่ใหญ่นะคะ ก็ตัดให้เขาทานนะคะ ก็เริ่มตัดมาได้สองอาทิตย์นะคะสองอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ก็อันนี้นี่เป็นอาทิตย์ที่สองนะคะ เป็นสัปดาห์ที่สองนะคะ ก็จะหมดแล้วเนาะนะคะ ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องฝ้ายด้วยนะคะ ก็แม่ควานอาศัยพาน้องนะคะ ไปอยู่ที่ป่าด้วยนะคะ ถ้าไม่เช่นนั้นนะคะ คงหมดตั้งนานแล้วนะคะ ก็ไปอยู่ป่าแล้วก็เสริมด้วยหญ้าแล้วก็มีสับปะรดนะคะ จาก ป้าแดงเนาะจาก พี่นุชเป็กผลิตโชคนะคะแล้วก็เพจอีจันนะคะมาเสริมมันถึงได้ทำให้ยืดระยะเวลามาได้นะคะเราเราสองอาทิตย์แล้วนะคะก็อีกสองสามวัน อ่าอย่างมากก็น่าจะสี่วันแหละนะคะก็คงหมดแล้วนะคะนี่นะถ้าตัดจริงๆก็คงหมดตั้งนานแล้วนะคะก็เลยมาถ่ายคลิปนะคะให้คุณพ่อคุณแม่ได้ชมเดี๋ยวแม่ควานจะขออนุญาตนะคะแบกหญ้านะคะไปใส่รถเข็นตรงนั้นก่อนนะคะ <laughs> ก็เดี๋ยวจะค่ำเนาะเราจะได้รีบไปเปิดร้านกันต่อนะคะก็คลิปนี้นะคะก็ขอสวัสดีนะทุกๆท่านเนาะนะแม่ควานมาไลฟ์ให้ชมแปลงหญ้านะคะที่เราตัดใกล้จะหมดแล้วนะคะก็ เป็นร่องรอยที่แม่ควานตัดนะคะนี่ แม่ควานตัดทุกวันนะคะมาตัดทุกเย็นเลยนะคะก็จะขอปิด คลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะสวัสดีทุกๆท่านจ้า ถอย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  สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะคุณแม่ เอฟ ซี นะทางช่องพังน้องฝ้ายทุกทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะอ่าเราพาน้องฝ้ายนะคะมาอยู่ที่ป่านะคะคุณแม่จ๋า นะพาน้องฝ้ายมาเข้าป่านะคะก็ ต้องมาเข้าป่าแบบนี้นะคะประจำเนาะนะถอยถอยถอย นะขออนุญาตอ่า นะใช้เสียง นะคะกับพี่ฝ้ายหน่อยนะคะเนื่องจากว่า ความหิวนะคะเขาก็จะไปอีกทางหนึ่ง นะคะมานี่มา มานี่มา มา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 นี่มา มามามาเร็วมาเร็วนะคะมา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  กินต้นไผ่ต้นไผ่วัด อ่ะก็จะพาเขามาอยู่ที่ป่านะคะแบบนี้นะคะคุณแม่จ๋า ประจำ นะคะก็ อยู่หูฝั่งโน้น นี่นะคะเขาก็จะกินอ่ารากไม้ใบหญ้าแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูร่องรอยนะคะน้องฝ้ายอยู่ตรงนี้นะคะเมื่อวาน นี่นะคะร่องรอยเขากินหญ้านะคะอยู่ที่ป่า นะเขาอยู่ตรงนี้นะคะเมื่อวานแม่ควานให้เขาอยู่ตรงนี้นะคะ วันนี้จะขยับขึ้นไป อีกฝั่งหนึ่ง นะคะก็ถ้าไม่มีคนมาช่วยแบบนี้นะคะแม่ควานไม่สามารถถ่ายคลิปได้เนาะ ทั้งดูแลช้างนะคะทั้ง ขี่ช้างทั้งถ่ายคลิปนะคะก็ไม่มีคนช่วยนะคะก็ต้องมาช่วยกันแบบนี้นะคะถึงจะได้มีคลิปนะคะให้คุณแม่ เอฟ ซี นะคะได้เห็นนะคะก็ เวลาไลฟ์ก็ไลฟ์คนเดียวนะคะแม่ควานก็ไลฟ์คนเดียวนะคะ ก็ถ้าไม่มีคนช่วยก็ทั้งถ่ายคลิปทั้งบังคับช้างทั้ง พาน้องเข้าป่านะคะมันทำไปด้วยกันไม่ได้นะคะแม่ควานก็จะต้องมีคนช่วยนะคะ ก็เลยไม่ค่อยมีคลิปลงทางช่อง YouTube สักเท่าไหร่นะคะแม่ควานก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เอาเมื่อวานมาถึงนี่บอกขยับไปทางนู้นอีก ถึงต้นไผ่เขา ไป ไปต้นไผ่ถอย ไปถอย ถอยถอยถอย ถอยเลย ไหนตะขออยู่ไหน ถอย มาไหม ขวากูนะพอ ไหน ถอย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  ถอยเลย มานี่มา ถอยมา ถอย มันถึงต้นไผ่เขาไหมล่ะถอย ถอยถอยถอย ถึงไหม ได้ยังได้หลักพูดยัง ถอย ก็ ต้องเลือกหลักใหญ่ๆนะคะ ถ้าหลักไม่ใหญ่นี่ไม่ได้เลยนะคะ ได้หลักยัง ยังยังอีกนะ โอ้หลักแน่แอลจีนหน่อย แล้วก็รอบาสัตว์หลักเท่าเนี่ย ถอย ถอยเลย ถึงต้นไผ่เดี๋ยวพระเขาว่าอีกเนี่ย ไม่ใช่อะไรนะคะเป็นต้นไผ่วัดเก่านะคะ เดี๋ยวเขาว่าอีกนะคะว่า กินต้นไผ่เขาอีก นู่นนะคะไปถึงต้นไผ่เลย